Hola สวัสดีค่ะ
Hola.
เรียนภาษาสเปนในหนึ่งนาทีวันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เป็นอาชีพต่างๆใน อี พี ที่สอง ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ เริ่มต้นที่คำว่าเด็กนักเรียน
Alumno.
เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
Bombero.
ชาวประมง
Pescador.
นักฟุตบอล
Futbolista.
คนทำสวน
Jardinero.
ผู้พิพากษา
Juez.
นักดนตรี
Músico.
จักษุแพทย์
Oftalmólogo.
จิตรกรหรือช่างทาสี
Pintor.
ช่างภาพ
Fotógrafo.
ตำรวจ
Policía.
เลขานุการ
Secretario.
คุณครู
Maestro.
พนักงานเสิร์ฟ
Camarero.
แล้วก็ทนายค่ะ
Abogado.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์อาชีพต่างๆนะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่จำเป็นเนาะแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันกันบ่อยๆด้วยนะคะ อย่าลืมเอาไปเรียนรู้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.